สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินมาถึงแล้วนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาจ่าโบ่ วิวสวย วิวหลักล้าน สมคำเล่าลือค่ะ แต่เสียดายเราไม่ได้เห็นทะเลหมอก คงต้องมาตอนเช้า แล้วช่วงนี้ร้านเขาก็ใกล้จะปิดแล้วด้วย สวยไหมคะ สวย สวยค่ะ แล้วเราก็มาถึงจนได้ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาจ่าโบ่ ที่ปางมะผ้า
วันนี้มันถ้วยอ่ะ
แม่ฮ่องสอน
วันนี้จะสั่งถ้วยอ่ะ
ได้อีกบรรยากาศหนึ่งของการกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ชิมนะน้อย
แต่แอดมินว่าไม่ใช่มีเฉพาะร้านนี้เท่านั้นที่เห็นวิวหลักล้านนะคะ
ชิมคนละ
เพราะมีอีกหลายๆร้านที่เขาทำ
ซื้อเปิ้ล
เหมือนกันลักษณะเดียวกันคือนั่งห้อยขา แล้วก็มองดูทิวเขา
แต่ดูแล้วน่าจะเป็นร้านนี้เพราะร้านคุณมันเหมือนทำใหม่อันนี้กำลังทำมันเนาะ อันนี้ก็กำลังแปลงเสาแปลงฮะ
ที่อยู่ด้านล่าง อะค่ะ
ร้านพูดทำไมแน่นอนเพราะว่าแถวไอ้
ก็สวยอยู่ เดี๋ยวให้ดูก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
ตี่นอนอ่ะ ที่แบบส่ง
เด็กคนนี้เขาสั่ง
เส้นมาม่า FF
มาม่าห้อยขาจ่าโบ
ลูกชิ้น
อร่อย อร่อย อร่อย
ทำไมต้องสั่น
อุ๊ย สั่นอีกต่างหาก
ตรงนี้ถ้าเป็น original เพราะว่าเจ๊ขอบปืนไหมอ่ะนะ
มันหนาวไง
อันนี้สวยเนี่ย
โอ้โห กินมาม่าร้อนๆ ท่ามกลางหุบเขา
มีข่าวก็ได้นะอ๋อ
ที่สวยงาม กับบรรยากาศ
กินคนละคำนะอันนี้สั่งมาเพื่อไปให้ท้องจะเป็น
หลัก ล้านนะคะวิวหลักล้านจริงๆ โอเค
กินได้แล้วกินได้แล้ว
เดี๋ยว
กิน
แอดมินขอไปชิม มาม่าจ่าโบก่อนนะคะ
เอาช้อนมาให้